ช้าไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ คนที่ตามหารถยนต์ 7 ที่นั่ง สมรรถนะดีๆ มือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆวันนี้มาแล้วกับราคา 218,000 บาท ใครตามหาคันนี้เลยกับ Toyota Avanza 1.5 E ปี 2010 ไมล์วิ่งมาเพียง 120,000 กว่ากิโลครับ สีสวยๆ บางๆ เดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใดครับ ยางเต็มๆ แม็กสวยๆ จากโรงงาน ภายในสวยใสกริบมากเลยนะเพื่อนๆ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ Avanza ตัวนี้สวยจริงมากๆเลย ใครสนใจครับรถจอดอยู่นนทบุรี ใครกลัวไม่ทันรีบโอนจองผ่านร้านเท่านั้นนะครับ จัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับผม เซ็นสัญญาไฟแนนซ์ก็ยังได้อยู่ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะครับเพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจซื้อสดก็คุ้มค่า จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเบาๆสบายๆ 7 ที่นั่งคุ้มค่าคุ้มราคา ไปเช็คไปหาไปค้นได้เลยครับ ในตลาดช่วงนี้ไม่มีราคา 218,000 บาทแน่นอน กับสภาพมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไมล์น้อยๆแบบนี้ต้องรีบแล้วนะครับ ซื้อไปใช้เองก็คุ้ม ซื้อไปปล่อยต่อก็คุ้มค่าครับเพื่อนๆ Toyota Avanza ใครสนใจคันนี้ขอคนพร้อมครับ 0885845375 ครับ รถบ้านมือเดียวไมล์น้อย 7 ที่นั่งราคาคุ้มค่าจริงๆ